สวัสดีครับ หลังจากที่เราปลูกต้นบักซีดาสีชมพูเสร็จแล้วนะครับผม คราวนี้ก็ถึงคิวของเจ้าส้มโออ่าขาวน้ำผึ้งเป็นบ่ ครับผมแล้วก็มีวัตถุดิบก็คือ ขี้หมูแห้งครับผม เราก็จะรองพื้นนะครับ แต่ว่าผมขุดหลุมไว้แล้ว เตรียมที่จะลง นะครับ เราเอาต้นลงกันเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกเราก็เอาขี้หมูของเรานะครับ ขี้หมูผสมแกลบนะครับโรยรองพื้นก่อนนะครับ ไม่ต้องเยอะครับ เดี๋ยวดินมันจะเค็มนะครับ อันนี้เราปลูกคูสระนะครับ ผมคูสระนี่ครับดู ใกล้ๆน้ำเลยครับ ผมจะได้รดน้ำง่ายๆนะครับ เราปลูกที่ทุ่งนาครับผม ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะดินแบบเนี้ยมันจะ <coughs> มันจะติดหรือเปล่า ต้องมาวัดดวงกันครับผม เพราะว่า ถ้าติดก็ดีครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ อันดับต่อไปเราก็ เอาดินลงครับผม นี่มันนี่ ดินก็เป็นดินเหนียวครับผม ไม่รู้จะมี สารอาหารครบถ้วนหรือเปล่า นี่ครับ เราก็ ขวดดินลงเลยนะครับ ขวดดินลง นะครับ ลง นี่ครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ ต้นส้มโอของเรานะครับ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวผมจะ เอาเฟียงนะครับ เอาเฟียงมาปกรอบๆเขาแล้วก็จะเอาน้ำมาลดนะครับผม แล้วเรามาดูกันนะครับว่า ต้นส้มโอกับต้นบักซีดาสีชมพูของเราจะเป็นหน่วยหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผม สวัสดีครับ